มีได้ไหม อ๋อปิดตา ไหนตากล้องปลา มันเอาตากล้องโอ
เอ้อ
ตัวแกตากล้อง
บอก
อือหือ ได้ผลแล้วมาที่นี่ตากล้องเออ อืมตากล้องเป็นไง
อืม
ชัดไหมกดหนึ่งยัง
หนึ่ง
เอาอะไรได้อะไรอยู่เนาะ ทำไมมาเยี่ยม นั่นน่ะตากล้องโอ้โห โอ้โหประมาณสองตัว คุ้มเลย
Sorry ass D J.
โยซับสวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดสำหรับ เอฟ ซี อี พี นี้บังเอียดก็ได้ตามมาที่นี่เป็นที่ที่ความหวังสุดท้ายของบังเอียดซึ่งก่อนหน้านี้ผางเปลี่ยไปหลายวงแล้ว เพราะว่ามัน หายแหลง เอฟ ซี นะ วันนี้ความหวังสุดท้ายแต่ว่า มันก็เสี่ยงอีกแล้วเพราะว่าน้ำมันเยอะมากทุกคนหลังจากที่บังเอียดเคยมาแล้วครั้งหนึ่งซึ่งเป็นแหล่งที่ปลากัดเยอะแล้วก็น้องๆก็เห็นแล้วว่าเต็มถุง ฉะนั้นวันนี้บังเอียดจะต้องกลับมาเพื่อความชัดเจนและแน่นอน กดไลค์แล้วมาดูว่าบังเอียดจะได้ไหมแต่ว่าน้ำลึก ก็ตากล้องสู้ชีวิตไหม
ลอง
สู้ชีวิต
ว่าไป
โอเคกดไลค์แล้วมาชมทุกคนว่าตากล้องสู้ชีวิตไหมนะ เราต้องไปตามนี้เลยนะตากล้องมา มิลล่าเลยทุกคน ผมก็ต้องบิดมิลล่าเลยเนี่ยรอย เอฟ ซี มาล้วงเต็มหมดแล้วนี่ ทุกคน
รอยยิงหมดแล้วบุ
ชิ้นแรกครับเลย ชิ้นแรกครับเลยเป็นไงตากล้องเห็นไหม
ซึ่ง ซึ่งก็เลยใช่ไหม
นั่นล่ะเห็นไหมเต็มหมดเลยไหม
อืมเช็คเช็คหมดแล้ว
นี่ ชิ้นแรกก็สามตัวนะทุกคน
อืมตัวไม่ใหญ่
เดี๋ยวตากล้องเดี๋ยว ชิ้นแรกสามตัวนะ อ๋อไม่มี
ลูกละ
โอ้โหตากล้อง เนี่ยตักดู อ่าตากล้อง อ่าเรียบร้อยแล้วตากล้อง
รอยลิงมาล่วงเลย
มันมันเลี้ยงล้วงเลย มันไม่ใช่ นี่ต้องเปียกแล้วใช่ไหม
น้ำเขียงโก
ไหน
เลยรอยล้วงไม่กี่วันทีเดียว
โอ้โหตากล้องมาแล้วแม่พันตากล้อง
มาแล้วแม่พันธุ์
สมบูรณ์แบบที่สุดตากล้อง ถุงตากล้องถุงเลยทุกคน ตากล้องกดหนึ่งให้ยังนั้น
กดอยู่
แม่พันนะตากล้องดู ใช้สวยเลยตากล้อง
อืมเอา
พ่อพันธุ์เล็กที่ที่เหลืออะไรทีนี้นะ เออตากล้องว่าไม่ต้องโอ้ยไปตากล้องเออลูกปลา เอาตากล้อง ให้ดูแม่พันก่อน เงินลุงเลยนะตากล้องนะ
เออเอา
เอา
แม่พันธุ์
เลยเอา โอเคตากล้องถ่ายจากข้างบนไหม
อืม
ข้างบนนะ
เซ็งกันเลย
ฮะ เออถ่ายจากข้างบนก็ได้ตากล้อง
เซ็งกันไหม
อืม ไม่เป็นพี่ อือหือไม่พังเลยตากล้อง
ยิงล้วงหมดเลย
ฮะ ไม่รู้กันไหน แต่มีพันตัวเดียวอย่าบอกว่าถึงบนเรา อ่าเรียบร้อย
เรียบร้อยแม่พัน
แม่พัน แม่พันจะได้กันไม่ร้อยลำเลย
อืม
อืมเสื้อก็สวย
เสื้อเขาสีขาว
ถ้าตีวดมั่งก็ได้มียังต้องเหรอ ไม่ถามพี่ตากล้อง โอ้โหตากล้อง ปัดเลยตากล้อง
ปัดหยบไปเลย
อืมลึกแค่ตากล้องเหรอ เงียบปิ๊บตากล้อง อ่า ที่โบ้ไปเยอะเลยตากล้องเหรอ อ่า ตากล้องที่โบ้ไปเยอะดิโอ้พบโบตากล้อง
วอดเลย
มัน
วอดจริงไหม
เนี่ยมาถ่ายเลยตากล้อง อ่าพบปลาด้วยตากล้อง
ไหน
เนี่ย ถ่ายตากล้องถ่าย
อืม
พบปลาด้วยน่าจะสวยนะดำปื้นแน่ตากล้องเหรอ หนึ่งนะตากล้องนะ
อืม
น่ะเปล่ามาไหนตากล้อง เนี่ยเปล่ามาไหนตากล้อง ไหนตากล้องปลา อันนั้นตากล้องโอ
อื้
ตัวแก่ตากล้อง
ม แบบ
อือหือ ได้ผลแล้วมาที่นี่ตากล้องเหรอ ได้ไม่พันแล้วก็พอพันแล้ว อือหือตากล้อง
อืม
ตากล้องหนึ่งเนี่ย
หนึ่ง
อือหือทุกคน ใส่ถุงเลย โอ้เจอวัวตากล้องหาอะไรตากล้องตากล้องไอเอฟซีเลย อ่าไม่ได้ไม่ไม่เสียเที่ยวแล้วตากล้องเออ
อืม
อ่า ได้ผลเลยตากล้องกันตอนนี้
ได้ผลเลย
มัน อ่าตากล้อง จัดเลยตากล้องเนี่ย ตัวใหญ่ใช้ได้นะตากล้องเนาะ
มัน
เอาหมดเลยวะเนี่ย อืมนั่นน่ะพัดเลยเหรอตากล้องเออ โอ้ย ปลาหวดนี่มันตัวใหญ่แบบนี้นี่เอง อือหือ
ปลุด
อ่ะฮะ อะไรตากล้อง
ปลุด
เฮ้ย ทำไมว่าถ้าไม่เจอหวดนี้มัน ยากจังวะเออ
ไม่ได้ ลูกบอกไม่ไป
จริงเหรออ่า มีลุ้นในตากล้องนะ มีลุ้นไหม อ๋อปิดตา อืมเอ๊ะ ดีดี นี่มันตั้งไม่ได้เหลี่ยมเลยเหรอ โอเค อ่าโอเคนะนะ อันไหน
เอฟซีบางอย่างมามาแล้วเองเหรอ
เออมาแล้วเองนะไม่ตั้งไม่เลยนะ ได้แล้วตัวไม่ปือ ทีนี้นี่ไม่หลาวแล้วจ้ะเนาะ
อืม
โอ้โหเต็มเต็มลงจ้า อือหือ อือหือมันเอา มันเอาเกลือมาอีกกัน อือหือ เอาไปไหน มานี่ อือหือ ตากล้องเราสู้ชีวิตมากทุกคน อย่าบอกว่าได้แหล่งละตัวนะตากล้อง สวยเลยเลย
เกมเลย
เออ ละ
คุ้มเลยแรงละตัว
ว้าวเลยฮะ
เดินทางแปดแปดร้อยกิโล ได้แรงละตัว
คุ้ม คุ้มกับดีอะ อืม อุ้ยอุ้ยเจอโหวตนะก้อง
หมดแล้ว
อืม แต่ไม่ได้ปลาแล้วก้อง อ่ะมันพือ
ยังแรงละตัวจริงเหรอ
อืม ไหนวะพอเจอโหวตไม่ได้ปลา ถ้าไม่เจอโหวตแล้วเงียบกิ๊บเลย บ่อนี้ก่อนนะ บ่ออื่นก็ว่ากัน อือลักกุ้ง
กุ้งตกใจหมด
อืม
เสียวเลยฮะ
นึกว่าได้ปลาเลย ลักไปหมดแล้ววอดประกาศ อืม
พอเห็นวอร์ดถึงตื่นเต้นดีนะ
ตื่นเต้นนึงจ่ารอยแดงด้วยนั้น คลิปสวยไหมเดียว
โอ้
สวยนะ
จังหวะล่วงพอดีไม่ทันเห็นวอร์ด
นั่นคือฮะ เอาไหมไหม
เอาไหม
อืม
อืม
โอ้มือเสียงว่า ไม่ใช่พบกดไว้แล้วบอก อืมไหนอ่ะ อ๋อใช่หมด มันก็ใต้โคนปาล์มนี่ถังแล้ว เพื่อนมันแล้วบอกปลาวิ่งแล้วนี่ อืม แต่คู่เดียวหนึ่ง
น่าว่า
อ่ะใจเย็นก่อน อืม
คู่เดียวจริงเหรอ
นี่เป็นลูกปลา อืมลูกปลา ลูกตรงปีนี้ตรงนี้ อืม หลักวงนี้น้องจ๋านะ
อืม
เล็กๆเลยตรงนี้ อืมเนี่ยคลิป น้ำตามด้วย
เหยียบ
ฮ่ามึงจ่าได้ไหมพันเหลาตัวของเรา
เหยียบเหยียบปอกมาแล้ว
เต็มคาราเบลเลย เอาแม่พันเหลา พ่อพันนกตัวเลยที่กันนั้น อืม ได้แม่พันแล้วพ่อพันนกตัวเลยที่ อืม ในน้ำลูกทีนี้ อืมในน้ำลูกทีนี้ตากล้อง อืม อืมในนี้ตากล้อง โอ้ปันน้ำปืนตัวที่ เฮ้ย หมดฝั่งนี้เลยตากล้อง ฝั่งนี้ตากล้องหมดอากาศ นี่จุงตากล้องเออ
มันเลย
มันเนี่ยจะปลาแล้วตากล้อง
ปลายัง
อันน่ะ
มันโหวตเอฟ
อันน่ะ
ซี มันโหวตโหวตโหวต
น่าปลาด้วยตากล้องรอเดี๋ยวพูดเลยตากล้อง
อืมปลานอนอยู่นู่น
ตัวใหญ่ด้วยนั่นน่ะ
อืมนั่นน่ะ
นั่นน่ะ
อืม
เอาถ่ายตากล้องอือหือ
อืม
อือหือตากล้องเป็นไง
อืม
ชัดไหมกดหนึ่งยัง
หนึ่ง
เอาอะไรได้อะไรอยู่เนาะ ทำไมมาเยี่ยม นั่นน่ะตากล้องโอ้โห โอ้โหประมาณสองตัว
อืม
คุ้มแล้วตากล้อง เฮ้ยห้าตายตากล้องตาย ชัดจริง
อืมเด็ดจริง
อืม
ขึ้นดำปุดมาเลย
ไม่กดไม่ได้หรอทั้ง
อืม
อุ้ย เลย โอเคพอสองตัวพอ เป็นไงตากล้องอย่างนี้
ได้อยู่
สุดจัดมาเลยดิ
จัดประหลัดบอก
มาเลยดิ โอ
ดำปุด้
ย
ดำปุดอยู่ตัวตัวได้หลัง
โอ้ยใหญ่ด้วยนะ นี่ทุกคนดู สองคู่ เป็นไงมึงเหยียดบอกแล้วว่าตึงเจอปลาหวัดทั้งนั้น นี่แล้วเหรอ โอ้ปลาไปเราที่นี่โอเคกี่นาทีแล้วตากล้อง
สิบกว่า
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคลิปนี้นะ ไป ลาไปก่อนที่ไม่เป็นน้ำพุสวย